กลางผืนป่าลึกที่เต็มไปด้วยเสียงลมหายใจของธรรมชาติ พระหนุ่มรูปหนึ่ง นั่งสงบอยู่ริมลำธารท่ามกลางแสงแดดอ่อนที่ส่องลอดพุ่มไม้ลงมา ระหว่างที่ท่านกำลังภาวนา กวางป่าตัวหนึ่งซึ่งบาดเจ็บจากการหลงหนีผู้ล่า ก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทั้งตัวสั่น ทั้งดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เพียงพระรูปนั้นยื่นมือออกไปอย่างแผ่วเบา หัวใจกวางก็สงบลง ราวกับรับรู้ได้ว่า มือที่ยื่นมาไม่ใช่มือที่จะทำร้าย แต่มือที่จะเมตตา พระรูปนั้นเอ่ยเสียงเบา สรรพสัตว์ล้วนหวาดกลัวความเจ็บปวด เหมือนเราไม่มีใครอยากทุกข์ ไม่มีใครอยากถูกทำร้าย กวางค่อยๆนั่งลงข้างท่าน เหมือนเข้าใจธรรมโดยไม่ต้องมีคำพูด ธรรมชาติรอบตัวก็ดูเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงเสียงน้ำไหล และความสงบที่แผ่ซ่านออกมาจากหัวใจทั้งสองดวง หัวใจของมนุษย์ผู้มีเมตตา และหัวใจของสัตว์ที่วางความกลัวลงได้ เพราะได้รับความเมตตา ตอนท้ายพระรูปนั้นกล่าวว่า เมตตาไม่ได้เปลี่ยนแค่สัตว์ตัวหนึ่ง แต่เปลี่ยนหัวใจของเราเองให้กว้างขึ้น อ่อนโยนขึ้น และทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นทีละลมหายใจ